ได้ แนวตั้งหรือแนวนอน
แนวตั้งแนวตั้ง
เออทำละ <laughs> ชัดเจน
โอ้ ฟิน นะเอาใส่ดิ
ปิดเลย
นี่นะ ไอหมาน้อย ไอเจ้าแล้ว
มาถ่ายอีกมันมาแล้ว ไปดูใต้ล่างมันดิ แดงไหม
ไม่ยังไม่เห็น
ชุ่มไหม
ชุ่มเลย
สงสัยน้ำเชื้อมันแตก จะเอาไงเอามือให้มันเลย เอามือให้มันอ่ะ เอาดูดิ
ไม่มันจะก็จีตอนเลียพี่เลย
ไม่
ไอ้มันน้อยไอ้เวล ไอ้เวล
เอาให้ใครดูเนี่ย เอาให้พี่นายดูเหรอ ถ่ายอีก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 
ก็ พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะลงไม่ได้